ขึ้นหัวเจ้าแล้วนั้น ว่าโดมาเจ้าฉันหมดแล้ว หัวลุงกุ้งให้ไอ้แก้วมันกินหมดแล้วถึงโลดกัน ทำไมไม่ยืมมันเพื่อนก่อน แต่บ้านหัวนอนโน้นก็มี อย่าเป็นไร อย่าด่าแต่วัดเล็กว่า โอ้ก็โทษครับ
เสร็จแล้ว
ทำไมไม่ยืมมันเพื่อนก่อน ไปบ้านหัวนอนโน้นก็มี เรียกว่าเพิ่งเอาจะลงสี ไปยืมมาสิไปยืมเขามาก่อนไปยืมเขาก่อน ให้เล็กๆไปยืมมาก่อนเอ้ยค่อยเล็กๆไปยืมบ้านผู้ใหญ่เล็กบ้านหัวนอน ลำการนี้ตายแล้วก็โยไม่ได้แล้วโยไม่ได้แล้วค่อยเล่าไอ้นั่นแม่เป็นอะไรลองเองไอ้เนี่ยกูจอบ จ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้ะ จ้ะ เฮ้ย ลำการนี้ตายแล้วก็โยไม่ได้แล้วโยไม่ได้แล้วอร่อยจ้ะเฮ้ยละละละโอ้ยโอ้ ลำการนี้ตายแล้วก็โยไม่ได้แล้วโยไม่ได้แล้ว อันนี้มายอมเจอบาดก็ได้แก้วอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องไป เตียงกันอยู่ได้ อร่อยยังไม่กระแจงอร่อย อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากอร่อย ไอ้ยักษ์ เตียงกันอยู่ได้ ยังไม่กระแจง เตียงกันอยู่ได้แต่วันละวันเตียงกันอยู่ได้ได้ไม่เจอ หน่อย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 โอ้ไม่ดอกปีปี อร่อย อพี่ไปไม่รอดแต่แล้วนี่โชคดีงามตาปลาอยู่ยง ไอ้จุดเทียนแล้วว่าเวียนแลนว่ากาคูจิกแลนแลนขึ้นต้นโดดไอ้จุดเทียนแล้วว่าเวียนแลนว่ากาคูจิกแลนแลนขึ้นต้นโดดอารมณ์วันนันทบัดเปลี่ยนเราแม่จุดเทียนเวียนเหยเวียนวนแมวแล้วของใครอาบุกไว้นะใหญ่ใครอย่าเป็นมันแมวแล้วแล้วของใครลูกไว้หน้าในเราใครอย่าเล่นมันพี่จะขอสักสองลูกเอ้าพี่จะขอสักสองลูกน้องเอาไปปลูกทำฟันชูแล้วแล้วมันตัวยาวๆไอ้ส่วนปักเป้าแล้วมันตัวสั้นๆเอาไอ้ชูลาแล้วมันตัวยาวๆส่วนปักเป้าแล้วมันตัวสั้นๆ อยู่ลาและปักเป้าเขาเรียกว่าว่าวเหมือนกันไอ้ข้าวเหนียวแล้วมันเม็ดยาวๆไอ้ส่วนข้าวเจ้ามันเม็ดสั้นๆข้าวเหนียวแล้วมันเม็ดยาวๆไอ้ส่วนข้าวเจ้ามันเม็ดสั้นๆข้าวเหนียวและข้าวเจ้าเขาเรียกว่าข้าวเหมือนกัน ว่าจะนอนแต่เตียงกันเจ้าที่มงนี้ค่อยลาวหน้าพายเลย เป็นอะไรหมอลำวะ ว่าจะนอนแต่เตียงกันเจ้าที่มงนี้ มือนี้มือนี้ลำกันแหล่ลำกันลาย ลำกันแต่ลำกันลายตั้งอีพ่อและอีแม่ คอยบ่อยู่แล้วแท้แท้ ลอยแม่ กลับอีสานนอ ใครบ่อยากนอนมองนี้ใครบ่อยากนอนมองนี้เตียงกันอยู่ดีเตียงกันอยู่ได้ เตียงกันทุกจากกันหลายเตียงกันอยู่ได้ตั้งอีพ่ออีแม่ อภิเอ็ดพี่เอ็ดจังได้เหมือนลูกก็ไปลำกันแต่แต่ลำกันอีพ่ออีแม่คอยลำกันแต่จะไปได้นี่จากคอยลำกันแต่จะไปได้นี่จาก สักกึ่งกำลังชอบไม่พูดเอาไว้ที่แม่นั่นดอก ลงรอแล้วก็มาโค กระวงระวงสารวัน สารวันเดินมาเดินมาเดินมาสารวันเดินมาแล้วสารวันเออพวกเขาแล้วจะกันกลางนะค่อยร้อนค่อยร้อน แล้วคนพี่ได้ไม่นุ่งกางเกงในมั้งเหรอ ขอประทานโทษครับ เด็กใจไม่นุ่งกางเกงใน ก่อนที่ว่าลูกป้าทำเสื้อกามแข้งกีฬาเสียแล้ว รอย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  แล้วไอ้ต้องถ้าผู้ชายคนนั้นมาเราจะต้องจับให้ได้อย่างแน่นอนเออกล่าวเห็นไหมเลยจับไม่ได้แต่จับไม่ได้ทีนี้มึงรู้ถึงองค์ราชารู้ถึงพ่อแม่เราทุกร้านชีวิตเลยใช่ไหมกันเลยเออเอาหัว ออกขณะนี้มีผู้ที่รอดละ งอตอนนี้แหละรอดละ งอแค่นั้นนี้มีผู้ที่หลอดลัดและลัดลอบนี่ก้าวในอง ออกกองฝ่ายยิง ปรากฏกายที่ในวังว่าความจริงและเสียงเจ้ายิ่งเธอกีดร้อง ออดังสมองก้องนาที ออดังสมองก้องนาทีแต่เสียงเจ้ายิ่งเธอกีดร้อง ต่างน้องก้องนารี ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยน้องทีไอ้แก้วเร็วจะไม่ได้จะไม่ได้มัดไม่ได้เร็ว ช่วยด้วยไอ้โต้ไฟอยากจะงานเร็ว ไปต่างปีเลยทางนู้นไม่ใจช่วยหุ่นผมมาทางนี้ว่าลังรูอย่างข้าวต้มกินข้าวต้มวะ มันปล้ำในเรื่องกินจริงไอ้พี่อัน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยน้องด้วยช่วยด้วย ไอ้แก้วแก้วดักดักดักเวอดัก ดักเวอดัก อย่ามันเล่นก็เคยไม่เล่นไอ้แก้วดักมาทางนี้ไอ้แก้วแล้วกูกล่าวแทงอยู่ทางนี้ดักมาทางนี้กูกล่าวแทงทางนี้ชึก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  แม่มกาแกล้งทางนั้นไปจ้ะ ไม่รู้มั้งว่ากูโอ้พ่อพ่อโลกเขา เชื่อกับกูเดียวใช่กาต้าง่ายตัวคนโอ้มันลุกกุย เหมือนอย่างง่ายตัวความตัววะ ความตัวก็ไม่ดีวิ่งวะ จับเบอร์จับ จับเบอร์จับ เก็บจับเลยไอ้โต้ไปไหนเดี๋ยวถ้ากินข้าวต้มก่อนเดี๋ยวบอกลำได้เรื่องกินมาเลย จับเบอร์จับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ทุกคนพร้อมกันที่จะจับบุคคลคนนี้ ผู้ชายที่เข้ามาเพื่อที่จะปลุกปล้ำฝ่ายหญิงแต่ก็จับไม่ได้นะครับ เรื่องนี้มันหลายครั้งหลายคราว ทำให้ฝ่ายหญิงศรีสุดาเนี่ยทำใจไม่ได้ ก็เลยเรียกพี่ทั้งสองสามคนเพื่อที่จะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ แล้วจะเป็นยังไงต่อครับท่านผู้ชมครับติดตามนิยายต่อมาเลยครับ อ๋อน้องรู้ตัวว่าเสียกายใจแล้ว อ๋อพี่ทองเอ้ยใจแล้ว น้องรู้ตัวว่าเสียกายใจแล้วบอกทองแก้วว่าเสียใจ ตอนนี้ไปหนักหน้า ชวนสามปีแล้วไม่มุ่งปากกายมาปากกายาก้าวความ ว่าเจ้าบรมวงศ์ ตอนเจ้าบรมวงศ์และปากกายก้าวความ ว่าเจ้าบรมวงศ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เมื่อหลายครั้งหลายคราว ที่วิจัยคนนี้เข้ามาปลุกฟ้าหญิงศรีสุดา ทำให้เธอทำใจไม่ได้ ได้กลัวว่าเรื่องนี้ มันจะร้ายแรงมากกว่านี้ จึงชักชวนพี่ทั้งสามคนเพื่อที่เข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ และนิยายจะเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องครับหาความเข้าใจของนิยายต่อมาเถอะครับ
พี่ปองพี่แก้วพี่โถครับ มาทางนี้ทางนี้ เข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่มาทางนี้แล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ แม่หญิงสุดาเข้าเฝ้าของราชาโกสินทร์พระดาเจ้าปิ่นวดี และนิยายจะเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องถ้าหาความเข้าใจของนิยายฉากนี้ต่อมานะครับ
ควรไม่ควรแล้วสุดแท้ เออบิดา แต่จะปลอด เออบิดา แต่จะปลอด ควรไม่ควรและสุดแท้เจจะปลอดพอจะยกโทษหรือจะฆ่า ให้ชีวิตนุกาซ้ำ เห็นลูกเจ้าเข้ามาบังคมท่าน ตัวปอนั้นมีความ วันนี้ว่าร้องตำไป
เออนี่สีสุดา ถ้าร้องไห้ร้องห่มก็มาหาพ่อมันมีธุระอันหนึ่งอันใด มันเศร้าโศกเสียใจใครทำให้เธอเสียใจ หรือว่าไอ้ทองไอ้แก้วไอ้โถมันทำให้เธอเสียใจ ไอ้บุคคลคนไหน ที่ทำให้ลูกฉันเสียใจ มีเรื่องอะไรนะลูกฮะเศร้าใจในเรื่องอะไรบอกพ่อบอกแม่สิลูก
บอกพ่อบอกแม่สิลูกกลุ้มใจในเรื่องอะไร ฮะ ร้องไห้ร้องห่มทำไมล่ะลูก บอกพ่อก็บอกแม่
บอกสิลูกฮะ ไอ้ทอง ครับ ลูกเราร้องทำไม ไม่รับครับ อ้าว เป็นถึงทหารเอกไม่รู้เรื่องได้ยังไง คือว่า คือเอ่อ บกพร่องทางหน้าที่นะ ให้เงินเดือนโอ้
รับเงินเดือนแล้ว
มีอะไรหรือลูกฮะ ศรีสุดา บอกพ่อสิลูก
คือว่าอย่างนี้ไปกับเศษพ่อ เมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีดอกดวงแก้วดวงหนึ่งเนี่ย ลอยไปติดอยู่ที่ปลายปราสาทของหนูทำให้พระนครของเราเนี่ย
เจริญรุ่งเรืองใช่ มันมีดวงแก้วดวงหนึ่งที่ลอยมาติดอยู่ที่ปลายปราสาท ของปราสาทของครู แล้วดวงแก้วดวงนั้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่ามันลอยมาจากไหน แต่ว่ามันทำให้พระนครของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
เป็นเกษตรพ่อ
ใช่
แต่มันเจริญรุ่งเรืองแต่ว่า คือว่ามัน
คืออะไรลูก
คือว่า มันได้มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย มันปรากฏกาย
ปรากฏกาย แล้วมันผู้ชายอะไรลูก
คือว่าอย่างนี้เป็นเกษตรพ่อ คือว่าผู้ชายเขาเขา
เขาอะไร มือมามือมาอะไรลูกฮะ ผู้ชายคนนั้นทำอะไร
คือว่า พี่ทอง เราไม่ก็กราบทูลเก่าเสด็จพ่อเสด็จแม่
เอามาดีครับ เดี๋ยวผมกลับทูลเอง
พี่ทอง
ครับไหวยับ มาลังผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
จริงอ่ะ
ครับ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  แล้วก็ให้บังคมกับผมโปรตีเคารพ สวัสดีนายทองครับเข้าทำไม คือว่ากว่ายิ่งไม่กล้าที่จะกราบทูลครับ เรื่องที่เกิดขึ้นไปเจ้ากัน แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องอะไรคือว่าประเด็นครับ คือว่าเออเออ คือว่าเรื่องเออ อะไร ไอ้ คือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นคือว่าเออคือว่ามันเออ อะไร ไป ลืมไหม ลบมาลบมาลบมาอาไปชิดลบมาเดี๋ยวประยุทธ์ที่ข้าวแล้ว เชิญครับ เป็นอะไรอ้วน <laughs> ชาติช่วยบังคมม่อมพอจึงก็รับม่อมแม่จึงก็รับสวัสดีนายจีแก้วครับชาติช่วยบังคมม่อมแม่ครับสวัสดีนายจีแก้วครับ คือว่าปันนี้ เรื่องมันมีอยู่ปันนี้ คือว่าตอนที่มีดวงแก้วน่ะ ทำไม มีดวงแก้วตึงจีเนียนมันมีผู้ชายคนนึงโดยที่เราไม่รู้ว่ามันคือใคร ลักหลอกเข้าในห้องเป็นต้มของกว่ายิ่งถึงแล้วมันก็เลย เอ่อ จะคือว่ามันก็เลยมันก็เลยจับกว่ายิ่งแล้วก็ ครับ อะไรอ่ะ ตัวนี้แหละไอ้ดีนะคือว่ามันจับกว่ายิ่งแล้วก็มันก็ ตบมือตบมือ จับกว่ายิ่งตบมือ คือว่ามันจับกว่ายิ่งแล้วก็มันก็ไอ้ รู้จักกับว่าใช้ละมั่งเด่นแล้วไหม อะไรนะใช้ละมั่งเด่นแล้ว มันทำอะไรคือว่ามันคือว่ามัน มันมันเขาเขาเขาก็ไอ้เนี่ยเขาก็ไอ้เนี่ย นี่ไงนี่ไงครับ อะไรนะเขาก็เลยเอ่อ นี่ไอ้นี่ไอ้แล้วก็เขาก็หน่วยกันในเพชรครับ อะไรหน่วยในเพชรนั่นนั่นหน่วยในเพชรนั้นครับ เวลาเขานั้นแล้วก็เอ็นยังไงแล้วกันแล้วก็เขาก็หยวยกันในเพชร อะไรหยวยในเพชร ไอ้เวลาผู้หญิงกับผู้ชายก็อยู่กันแล้วเขาอมผ้าป่วยแล้วก็ก็อยู่ย้วยกันในเพชร ไม่เข้าใจ คือว่าปันนี้กับลูกต้นทองแล้วใครท้องตายโอ้ บอกลูกเองท้องแล้วมาเข้าใจลาวไหม ลูกใครท้องก็ลูกต้นนั่นนะท้องกับใครนั่นนั่นนั่นอย่าเจอเสียงดังจ้ะ ปลาในวัดอีลับเหมือนปลาลับรู้รับมาเฉย ตื่นเว้ยตื่น อย่าเตียบน้ำไม่ปลาเกียดหลัง ใครจำวัด ก็จำวัดพระ ออกจ้าเลวนูจำไรลาววัด นี่เดี๋ยวรับที่ลาวจำไรนังหน้าวัด ก็จำวัดคือนอนในวัดนอนในกุฏ ตอนนี้จำวัดคือนอนในกุฏเออแต่ถ้าจำน้ำนอนในน้ำเมื่อยปลี คือว่าลูกต้นนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนะก้าวมาในห้องตึงแหละปลุกปลำกว่ายิ่งตอนนี้กว่ายิ่งตรงได้สามเดือนแล้วชิบไอ้ตายแล้วทีนี้ เอาว่าจะกว่ายิ่งผมไม่เอาแล้ว
เกิดเรื่องใหญ่พันนี้แล้วมันกี่ไม้รู้ตึงไหน รู้ตึงเมืองไหนอับอายก็ตึงเมืองนั้นนี่อย่าบอกว่าเตอร์ทองนะลูก
เป็นกระเทศพ่อผู้ชายคนนั้นเข้ามาปลุกปล้ำน้องลูกและตอนนี้ลูกท้องได้สามเดือนแล้ว
จิบป้ายกันแล้ว อย่าเดี๋ยวปัดปัดแล้วเดี๋ยวได้ก้าวโรงพยาบาลใจยาแล้วตึง ตั้งเบาหวานตั้งความดันกัน ใจ ให้เราดีใจกับลูกตองไง ให้เราดีใจเพื่อ นี่เตอร์ตองกับใครลูก
ลูกไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคือใคร
ชิบะเนี่ย นี่แปลว่าตองไม่มีพอ อ่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ลูกนะ ถ้ารู้ตึงใครแล้วมันชิบะกันไหม รู้ตึงเมืองไหนพออับอายตึงเมืองนั้น ไอ้เรื่องนี้พอก็ไม่โทษเธอต่างมัก คนที่ต้องโทษเนี่ยเนี่ยหนังอยู่กันล่างไง ปลำนักหน้ากันเล่นแข่งกับลูกแล้วไม่แหล่มั้ง นี่ลูกตองแล้ว
นุกไหม
ที่เตอร์เป็นนักกล้าเล่นแข่งกันนี่นุกไหมที่ลูกตองมานี่ เต้นหมาแต่จ้านเวลาเต้นเล่นวัวจน จนหัว ฉันไม่ได้เคยว่าได้เต้น นี่ปล่อยได้ พอพอแม่ไม่ดูแลลูก